สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นว่าคุณจะสังเกตได้ยังไงว่าคุณมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหรือไม่นะครับ จริงๆแล้วปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจที่ชัดเจนมากประเด็นแรกคือการสูบบุหรี่นะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือเรื่องของการที่เราบริโภคไขมันทรานส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาการีนหรือน้ำมันพืชที่เติมไฮโดรเจนก็ตาม อย่างไรก็ตามนะฮะในประมาณ 40 ปีที่ผ่านมา สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจสูงขึ้น ก็คือภาวะการดื้ออินซูลินนะครับ คุณจะสังเกตได้ไงว่าคุณมีการดื้ออินซูลินและเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ เราจะสังเกตกลุ่มอาการที่เรียกว่า metabolic syndrome ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มอาการ 5 อย่าง ข้อแรกนะครับ ก็คือการที่คุณมีภาวะลงพุง ภาวะลงพุงคุณสามารถสังเกตได้ง่ายโดยการที่คุณวัดเส้นรอบสะดือของคุณเนี่ย ปรากฏว่าเส้นรอบสะดือของคุณเนี่ยมันมากกว่าครึ่งหนึ่งของความสูงของคุณนะครับ สมมติว่าคุณมีความสูงอยู่ 160 เซนติเมตรนะครับ ถ้าเส้นรอบสะดือของคุณเนี่ยมันมากกว่า 80 เซนติเมตรขึ้นไป แสดงว่าคุณอาจจะมีภาวะลงพุงเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่2นะครับ ก็คือความดันสูง ถ้าคุณเกิดภาวะความดันสูงเกิดขึ้นนะครับ ให้สงสัยไว้ก่อนว่าคุณอาจจะมีภาวะการดื้ออินซูลินนะครับ ประเด็นที่3คือตรวจเลือดพบระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงขึ้น ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงขึ้นนะครับ ไม่ใช่คอเลสเตอรอลนะครับ ระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่สูงขึ้นนะครับ กับภาวะลงพุงเป็นตัวที่บ่งชี้ว่าร่างกายของคุณเนี่ยมีการบริโภคคาร์โบไฮเดรตประเภทแป้งและน้ำตาลที่มากเกินไปนะครับ ประเด็นที่ 4 คือไขมันดีหรือ HDL ในเลือดของคุณต่ำเกินกว่าปกติ คุณจะทราบได้ไงว่าไตรกลีเซอไรด์คุณสูงเกินกว่าปกติ แล้ว HDL ต่ำกว่าปกติ ให้คุณเอาไตรกลีเซอไรด์ตั้งแล้วก็หารด้วย HDL ถ้าไตรกลีเซอไรด์ตั้งและหารด้วย HDL มากกว่า 2 ขึ้นไปนะครับ แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องการดื้ออินซูลินได้สูงนะครับ ประเด็นที่ 5 คือระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินกว่าปกติขึ้นมานะครับ น้ำตาลในเลือดตอนเช้าเป็นอะไรที่คุณจะประมาณการได้ยากว่ามันควรจะสูงเท่าไหร่ โดยปกติผมแนะนำให้ดูน้ำตาลเฉลี่ยสะสม คือฮีโมโกลบิน A1C นะครับ ฮีโมโกลบิน A1C ที่สูงเกินกว่า 5.7 ขึ้นมานะครับ 5.7% ขึ้นมา บ่งชี้ว่าคุณอาจจะมีการดื้ออินซูลินเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าฮีโมโกลบิน A1C ในเลือดคุณสูงเกิน 6.5% ขึ้นมาแพทย์จะวินิจฉัยว่าคุณเป็นเบาหวานนะครับ คราวนี้ในกลุ่ม 5 อาการนี้คุณจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจมากขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อคุณมีกลุ่มอาการใน 5 อย่างนี้ตั้งแต่ 3 อย่างขึ้นไปนะครับ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ 3 อย่างใน 5 อย่างขึ้นไป คุณจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจสูงขึ้น และมีโอกาสจะเป็นเบาหวานสูงขึ้นในอนาคตนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะให้หลักการสังเกตไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ